การคำนวณชีวิตจากวันพระจันทร์เต็มดวง ร่วมค้นหาความลับของอิทธิพลจากวันพระจันทร์เต็มดวงที่มีต่อชีวิตประจำวันของคุณ เรียนรู้วิธีการคำนวณและตีความหมายเพื่อนำไปปรับใช้ในการตัดสินใจและวางแผนอนาคต บทที่ 1 พระจันทร์เต็มดวงคืออะไร พระจันทร์เต็มดวงเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เมื่อมองจากโลก ในทางปฏิบัติหมายความว่าโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทำให้แสงอาทิตย์ส่องไปยังด้านที่หันมายังโลกของดวงจันทร์อย่างเต็มที่ เราจึงมองเห็นดวงจันทร์เป็นวงกลมสว่างเต็มดวงบนท้องฟ้าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเดือนละครั้ง เนื่องจากระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ หากอยู่ในแนวเดียวกันพอดี เราจะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา ซึ่งดวงจันทร์ผ่านเข้าไปในเงามืดของโลก ในหลายวัฒนธรรมพระจันทร์เต็มดวงมีความหมายและสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป บางวัฒนธรรมมองว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ และการเก็บเกี่ยว ในขณะที่บางวัฒนธรรมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานทางจิตวิญญาณเข้มข้น และเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการทำพิธีกรรม หรือการทำสมาธิ ตำนานเกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงมีอยู่มากมายเช่น เรื่องของมนุษย์หมาป่าที่แปลงร่างในคืนพระจันทร์เต็มดวง หรือเรื่องราวเกี่ยวกับเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ที่มีอำนาจวิเศษในประเทศไทย พระจันทร์เต็มดวงมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยวันขึ้น 15 ค่ำซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง มักเป็นวันสำคัญทางศาสนาเช่น วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา และวันอาสาฬบูชา อิทธิพลของพระจันทร์ต่อโลก และสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทร ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่งและกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เช่นการเดินเรือและการประมง มีการศึกษาที่แสดงให้เห็นว่าพระจันทร์เต็มดวงอาจมีผลต่อพฤติกรรมของสัตว์บางชนิดเช่น การผสมพันธุ์ของปะการังและการวางไข่ของเต่าทะเลนอกจากนี้ ยังมีความเชื่อที่ว่าพระจันทร์เต็มดวงอาจมีผลต่ออารมณ์และสุขภาพของมนุษย์ แม้ว่าผลการศึกษาในเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจน และเป็นที่ถกเถียงกันอยู่โดยสรุปแล้ว พระจันทร์เต็มดวงเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจและมีความสำคัญในหลายมิติ ตั้งแต่ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับวงโคจรของดวงจันทร์ ไปจนถึงความเชื่อและตำนานที่สืบทอดกันมาในวัฒนธรรมต่างๆ และอิทธิพลที่อาจมีต่อโลกและสิ่งมีชีวิต การสังเกตและศึกษาพระจันทร์เต็มดวงทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลและโลกที่เราอาศัยอยู่ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและสิ่งเหนือธรรมชาติ บทที่ 2 วัฏจักรของพระจันทร์ ข้างขึ้นข้างแรมเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราที่มีต่อดวงจันทร์เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์และโลก ในช่วงข้างขึ้นดวงจันทร์จะค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มจากจันทร์เสี้ยวไปจนถึงจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์ปรากฏให้เห็นเต็มดวงบนท้องฟ้าในทางตรงกันข้ามในช่วงข้างแรม ดวงจันทร์จะค่อยๆมืดลงจากจันทร์เต็มดวงกลับไปเป็นจันทร์เสี้ยวอีกครั้ง วัฏจักรนี้ใช้เวลาประมาณ 29.5 วัน ซึ่งเรียกว่าเดือนจันทรคติ ความเชื่อเกี่ยวกับอิทธิพลของขึ้นข้างแรมที่มีต่อชีวิตประจำวันนั้นมีมาอย่างยาวนาน หลายวัฒนธรรมเชื่อว่าข้างขึ้นเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้น การเติบโต และการสะสมพลังงาน ในขณะที่ข้างแรมเป็นช่วงเวลาแห่งการปล่อยวางการชำระล้างและการพักผ่อน บางคนอาจรู้สึกว่าตัวเองมีพลังงานมากขึ้นในช่วงข้างขึ้น และรู้สึกเหนื่อยล้าในช่วงข้างแรมนอกจากนี้ ข้างขึ้นข้างแรมยังมีผลต่อปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆ เช่น น้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งเกิดจากแรงดึงดูดระหว่างดวงจันทร์และโลกในช่วงข้างขึ้นข้างแรมที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ และโลกอยู่ในแนวเดียวกันจะเกิดน้ำขึ้นน้ำลงสูงสุด ซึ่งเรียกว่าน้ำเกิด ปฏิทินจันทรคติเป็นระบบปฏิทินที่อิงตามวัฏจักรของดวงจันทร์ ซึ่งแตกต่างจากปฏิทินสุริคติที่อิงตามการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ปฏิทินจันทรคติถูกนำมาใช้ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย ซึ่งมีอิทธิพลต่อประเพณีพิธีกรรม และการดำเนินชีวิตประจำวัน การใช้ปฏิทินจันทรคติช่วยให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานในแต่ละช่วงเวลา และสามารถปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของธรรมชาติได้ตัวอย่างเช่น การปลูกพืชตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมตามความเชื่อทางจันทรคติ การทำความเข้าใจวัฏจักรของพระจันทร์และการใช้ปฏิทินจันทรคติ จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมโยงเราเข้ากับธรรมชาติและพลังงานรอบตัว ช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล บทที่ 3 การคำนวณวันพระจันทร์เต็มดวง การคำนวณวันพระจันทร์เต็มดวงเป็นศาสตร์ที่ผสานความรู้ทางดาราศาสตร์และปฏิทินเข้าด้วยกัน เพื่อให้เราสามารถทราบถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวงจะปรากฏบนท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำ การทราบวันพระจันทร์เต็มดวงล่วงหน้ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการวางแผนกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางศาสนาวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาศาสตร์แห่งการคำนวณวันพระจันทร์เต็มดวงนี้ มีเครื่องมือและแหล่งข้อมูลมากมายที่สามารถนำมาใช้ตรวจสอบและคำนวณได้ เครื่องมือและแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการตรวจสอบวันพระจันทร์เต็มดวงได้แก่ปฏิทินจันทรคติ ซึ่งเป็นปฏิทินที่อิงตามการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ โดยปฏิทินจันทรคติจะระบุวันพระจันทร์เต็มดวงไว้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ ยังมีเว็บไซต์และแอปพลิเคชันมากมายที่ให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับวันพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งสามารถค้นหาได้ง่ายดายบนอินเทอร์เน็ต แหล่งข้อมูลเหล่านี้มักจะให้ข้อมูลที่แม่นยำและอัปเดตอยู่เสมอ ทำให้เราสามารถตรวจสอบวันพระจันทร์เต็มดวงได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ต้องการคำนวณวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยตนเอง แม้จะไม่สามารถคำนวณได้อย่างแม่นยำเท่ากับการใช้เครื่องมือทางดาราศาสตร์ แต่ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆ โดยอาศัยความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวงโคจรของดวงจันทร์รอบโลก วงโคจรของดวงจันทร์ใช้เวลาประมาณ 29.5 วัน ซึ่งเรียกว่าเดือนจันทรคติ ดังนั้น หากเราทราบวันพระจันทร์เต็มดวงครั้งล่าสุด เราสามารถประมาณการวันพระจันทร์เต็มดวงครั้งถัดไปได้ โดยการนับไปอีก 29 หรือ 30 วันวิธีนี้อาจมีความคลาดเคลื่อนบ้าง แต่ก็สามารถใช้เป็นแนวทางในการคาดการณ์วันพระจันทร์เต็มดวงได้ในเบื้องต้น อย่างไรก็ตามการคำนวณวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยตนเองนั้นมีความซับซ้อนกว่าที่คิด เนื่องจากวงโคจรของดวงจันทร์ไม่ได้เป็นวงกลมที่สมบูรณ์ แต่เป็นวงรี ทำให้ความเร็วในการโคจรของดวงจันทร์ไม่คงที่ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการปรากฏของพระจันทร์เต็มดวง เช่นตำแหน่งของดวงอาทิตย์และโลกดังนั้น การใช้เครื่องมือและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้จึงเป็นวิธีที่แม่นยำและสะดวกที่สุดในการตรวจสอบวันพระจันทร์เต็มดวง การรู้ล่วงหน้าถึงวันพระจันทร์เต็มดวงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการวางแผนกิจกรรมต่างๆในหลายวัฒนธรรม วันพระจันทร์เต็มดวงถือเป็นวันสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรม มีการจัดพิธีกรรมและกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมฉลองความงามและความศักดิ์สิทธิ์ของดวงจันทร์นอกจากนี้ การทราบวันพระจันทร์เต็มดวงยังเป็นประโยชน์ต่อการเกษตร การประมง และการเดินเรือ เนื่องจากดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อระดับน้ำทะเล และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ สรุปได้ว่า การคำนวณวันพระจันทร์เต็มดวงเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจและมีประโยชน์อย่างยิ่ง การทราบวันพระจันทร์เต็มดวงล่วงหน้าช่วยให้เราสามารถวางแผนกิจกรรมต่างได้อย่างเหมาะสม และยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างดวงจันทร์โลกและชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมือและแหล่งข้อมูลที่มีอยู่ หรือจะลองคำนวณด้วยตนเอง สิ่งสำคัญคือการตระหนักถึงความสำคัญของดวงจันทร์ที่มีต่อชีวิตของเรา และใช้ประโยชน์จากความรู้นี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้แก่ตนเองและสังคม บทที่ 4 อิทธิพลต่อร่างกายและจิตใจ พระจันทร์เต็มดวงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำ และมีความเชื่อว่ามีอิทธิพลต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะยังไม่ได้ยืนยันผลกระทบเหล่านี้อย่างชัดเจน แต่หลายคนยังคงรายงานถึงการแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว ผลกระทบที่เด่นชัดที่สุดอย่างหนึ่งคือการรบกวนการนอนหลับ หลายคนพบว่าในช่วงพระจันทร์เต็มดวง พวกเขานอนหลับยากไม่สนิทหรือตื่นเร็วกว่าปกติ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเกี่ยวข้องกับการที่แสงจันทร์ที่สว่างขึ้นรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับ นอกจากนี้ ความเชื่อและจิตใจที่เชื่อมโยงกับพระจันทร์เต็มดวงก็อาจมีส่วนทำให้เกิดความวิตกกังวลและความตื่นตัวมากขึ้น ซึ่งส่งผลเสียต่อการนอนหลับในด้านอารมณ์ หลายคนรายงานว่าพวกเขามีความรู้สึกที่รุนแรงขึ้นในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้า ความโกรธ หรือความวิตกกังวล บางคนอาจรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีพลังงานมากขึ้น ในขณะที่บางคนอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและหงุดหงิดง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในร่างกาย หรืออาจเป็นผลมาจากความคาดหวังและความเชื่อที่มีต่อพระจันทร์เต็มดวง นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อว่าพระจันทร์เต็มดวงมีความเชื่อมโยงกับพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ บางคนพบว่าในช่วงเวลาดังกล่าว พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น มีแรงบันดาลใจในการทำงานศิลปะ หรือมีความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตาม ผลกระทบเหล่านี้อาจเป็นผลมาจากปัจจัยอื่นๆ เช่นสภาพแวดล้อมอารมณ์และความเชื่อส่วนบุคคล ในด้านสุขภาพมีรายงานถึงผลกระทบของพระจันทร์เต็มดวงอาการป่วยบางอย่าง เช่นโรคลมชักและโรคทางจิตเวช บางการศึกษาพบว่าจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการเหล่านี้เพิ่มขึ้นในช่วงพระจันทร์เต็มดวง อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าพระจันทร์เต็มดวงเป็นสาเหตุโดยตรงของอาการเหล่านี้ และอาจมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่นความเครียดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการใช้ชีวิตนอกจากนี้ ยังมีความเชื่อว่าพระจันทร์เต็มดวงมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ บางคนเชื่อว่าในช่วงเวลาดังกล่าว ผู้คนมีแนวโน้มที่จะทำอะไรที่ผิดปกติหรือเสี่ยงมากขึ้น เช่นการดื่มสุราการทะเลาะวิวาท หรือการก่ออาชญากรรมอย่างไรก็ตาม ข้อมูลทางสถิติยังไม่ได้ยืนยันความเชื่อนี้อย่างชัดเจน และอาจมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงข้อควรระวังและแนวทางการรับมือกับผลกระทบของพระจันทร์เต็มดวง หากคุณพบว่าคุณมีอาการผิดปกติในช่วงเวลาดังกล่าว ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อขอคำแนะนำและการรักษาที่เหมาะสมนอกจากนี้ การดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการจัดการความเครียดอย่างเหมาะสม จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับผลกระทบของพระจันทร์เต็มดวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณรู้สึกว่าพระจันทร์เต็มดวงมีผลกระทบต่ออารมณ์หรือพฤติกรรมของคุณ ลองสังเกตและบันทึกอาการที่เกิดขึ้น เพื่อให้คุณสามารถระบุรูปแบบและความสัมพันธ์ระหว่างพระจันทร์เต็มดวงกับการของคุณได้นอกจากนี้ คุณอาจลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตในช่วงพระจันทร์เต็มดวงเช่น การหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดความเครียด การพักผ่อนให้มากขึ้น การทำสมาธิ หรือการออกกำลังกายเบาๆ นอกจากนี้ การพูดคุยกับเพื่อนครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ อาจช่วยให้คุณรับมือกับผลกระทบของพระจันทร์เต็มดวงได้ดีขึ้น การแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นกับผู้อื่น จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และอาจได้รับคำแนะนำและกำลังใจที่เป็นประโยชน์ โดยสรุป พระจันทร์เต็มดวงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อาจมีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์ได้หลายรูปแบบ แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะยังไม่ได้ยืนยันผลกระทบเหล่านี้อย่างชัดเจน แต่หลายคนยังคงรายงานถึงการแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว การตระหนักถึงผลกระทบเหล่านี้ การดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้เหมาะสม จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับผลกระทบของพระจันทร์เต็มดวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสมดุล บทที่ 5 การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การนำพลังของพระจันทร์เต็มดวงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องยากเย็น เพียงแค่เราเปิดใจและสังเกตจังหวะการเปลี่ยนแปลงของพลังงานรอบตัวเรา พระจันทร์เต็มดวงเป็นช่วงเวลาแห่งความสมบูรณ์ความสำเร็จ และการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากการกระทำที่เราได้ลงมือทำไปก่อนหน้านี้ดังนั้น การวางแผนกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับช่วงเวลาดังกล่าว จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น ลองพิจารณาการวางแผนงานสำคัญต่างๆ เช่น การเปิดตัวสินค้าใหม่ การเจรจาธุรกิจ หรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ให้ตรงกับช่วงเวลาใกล้เคียงกับพระจันทร์เต็มดวง พลังงานที่เข้มข้นในช่วงเวลานี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาหาเรานอกจากนี้ การใช้เวลาในช่วงพระจันทร์เต็มดวงในการทบทวนเป้าหมาย และความปรารถนาของเรา ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราสามารถปรับทิศทางชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง การตั้งเป้าหมายและความปรารถนาในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ พลังงานของพระจันทร์เต็มดวงจะช่วยบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นให้เติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแรง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับคุณค่าและความเชื่อของเรา การตั้งเป้าหมายที่คลุมเครือหรือไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกับจิตใจของเรา อาจทำให้เราเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์นอกจากนี้ การใช้เวลาในช่วงพระจันทร์เต็มดวงในการทำสมาธิและการผ่อนคลายจิตใจ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานภายในของเราได้อย่างลึกซึ้ง การทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจของเราสงบและผ่อนคลายจากความเครียดและความวุ่นวายต่างๆ ทำให้เราสามารถมองเห็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างชัดเจน และสามารถหาทางออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การผ่อนคลายจิตใจด้วยวิธีต่างๆ เช่น การฟังเพลงการอ่านหนังสือ หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราสามารถเติมพลังให้กับตัวเอง และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ นอกเหนือจากการวางแผนกิจกรรมการตั้งเป้าหมายและการทำสมาธิแล้ว การสังเกตอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน พลังงานที่เข้มข้นของพระจันทร์เต็มดวง อาจส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเราได้ ทั้งในทางบวกและทางลบ บางคนอาจรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลังงานสูงในขณะที่บางคนอาจรู้สึกอ่อนไหว หงุดหงิดง่ายหรือนอนไม่หลับ การตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เหล่านี้ จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ของเราได้อย่างมีสติ และสามารถป้องกันไม่ให้อารมณ์เหล่านั้นส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจและการกระทำของเรา หากเรารู้สึกว่าอารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางลบในช่วงพระจันทร์เต็มดวง สิ่งสำคัญคือการให้เวลาเองได้พักผ่อนและผ่อนคลายทำกิจกรรมที่ช่วยให้เราสบายใจและมีความสุขเช่น การอาบน้ำอุ่นการนวดหรือการพูดกับเพื่อนสนิทนอกจากนี้ การหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ด้านลบ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราสามารถรักษาสมดุลทางอารมณ์ของเราได้ในทางตรงกันข้าม หากเรารู้สึกว่าอารมณ์ของเราเปลี่ยนไปในทางบวกในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เราสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานนี้ในการทำสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเช่น การเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ การเจรจาธุรกิจ หรือการแก้ไขปัญหาต่างอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการรักษาความสมดุลและความระมัดระวังในการใช้พลังงานนี้ อย่าปล่อยให้ความกระตือรือร้นมากเกินไปนำพาเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือการกระทำที่ไม่รอบคอบ โดยสรุปแล้ว การนำพลังของพระจันทร์เต็มดวงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องของการสังเกตเรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับจังหวะการเปลี่ยนแปลงของพลังงานรอบตัวเรา เมื่อเราเข้าใจถึงพลังงานของพระจันทร์เต็มดวงอย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานนี้ในการสร้างสรรค์ชีวิตที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง บทที่ 6 เรื่องเล่าและความเชื่อ ในบทนี้เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับและความเชื่อแปลกๆ เกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงที่เล่าขานกันมาทั่วโลก ตั้งแต่ตำนานมนุษย์หมาป่าอันโด่งดัง ไปจนถึงพิธีกรรมการบูชาพระจันทร์ที่สืบทอดกันมายาวนาน และเรื่องเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นภายใต้แสงจันทร์นวลผ่อง ตำนานมนุษย์หมาป่าเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เชื่อกันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง ผู้ที่ถูกสาปหรือมีเชื้อสายมนุษย์หมาป่าจะกลายร่างเป็นสัตว์ร้ายที่ดุร้ายและกระหายเลือด เรื่องเล่าเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยมีรายละเอียดแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วจะเน้นย้ำถึงอันตรายและความน่าสะพรึงกลัวที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนี้ นอกจากตำนานมนุษย์หมาป่าแล้ว ยังมีความเชื่ออื่นๆ เกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงอีกมากมายเช่น คุณความเชื่อที่ว่าพระจันทร์เต็มดวงมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ ทำให้ผู้คนกระวนกระวายใจ หรือมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้น หรือความเชื่อที่ว่าพระจันทร์เต็มดวงสามารถกระตุ้นความฝันและจิตใต้สำนึก ทำให้ผู้คนเห็นภาพนิมิต หรือสัมผัสประสบการณ์แปลกประหลาดได้ในบางวัฒนธรรม พระจันทร์เต็มดวงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหญิงการเจริญพันธุ์และการเปลี่ยนแปลง เชื่อกันว่าพระจันทร์มีพลังในการรักษาโรคและความเจ็บป่วย ผู้คนจึงมักจะขอพรหรือทำพิธีกรรมต่างๆ เพื่อให้ได้รับพรจากพระจันทร์นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อที่ว่าพระจันทร์เต็มดวงมีอิทธิพลต่อการปลูกและการเก็บเกี่ยวผลผลิต เกษตรกรมักจะสังเกตการขึ้นลงของพระจันทร์เพื่อกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชและเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุด นอกเหนือจากตำนานและความเชื่อต่างๆแล้ว พระจันทร์เต็มดวงยังมีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมและการบูชาในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกในสมัยโบราณ ผู้คนมักจะสร้างวิหารหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อบูชาพระจันทร์และจัดพิธีกรรมต่างๆ เพื่อขอพรหรือแสดงความเคารพต่อเทพีแห่งดวงจันทร์ พิธีกรรมเหล่านี้อาจรวมถึงการสวดมนต์ การเต้นรำ การไหว้เครื่องบูชาและการทำสมาธิในบางวัฒนธรรม พิธีกรรมการบูชา พระจันทร์จะเน้นไปที่การขอพรเพื่อความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนอาจจะขอพรให้มีบุตร ให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ หรือให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้า ในขณะที่บางวัฒนธรรม พิธีกรรมจะเน้นไปที่การขอพรเพื่อความสงบสุขและความปลอดภัย ผู้คนอาจจะขอพรให้พ้นจากภัยอันตราย ให้มีสุขภาพแข็งแรง หรือให้มีชีวิตที่ยืนยาว เรื่องเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับพระจันทร์เต็มดวงก็เป็นอีกแง่มุมที่น่าสนใจ หลายคนเชื่อว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง พลังงานทางจิตวิญญาณจะสูงขึ้น ทำให้ผู้คนสามารถสัมผัสประสบการณ์เหนือธรรมชาติได้ง่ายขึ้น เรื่องเล่าเหล่านี้อาจรวมถึงการเห็นผี การสื่อสารกับวิญญาณ หรือการสัมผัสกับพลังงานลึกลับ บางคนเชื่อว่าพระจันทร์เต็มดวงสามารถกระตุ้นความสามารถทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ ทำให้ผู้คนสามารถทำนายอนาคต หรือรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ไกลๆได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาเรื่องเล่าและความเชื่อเหล่านี้ แม้ว่าบางเรื่องอาจมีพื้นฐานมาจากประสบการณ์จริง แต่หลายเรื่องก็อาจเป็นเพียงเรื่องแต่ง หรือจินตนาการที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง หรือเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ในสมัยนั้น การศึกษาเรื่องเล่าและความเชื่อเหล่านี้ จึงเป็นเหมือนการเดินทางสำรวจวัฒนธรรม และความคิดของมนุษย์ในอดีต ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องราวลี้ลับ และความเชื่อเกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวง สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ พระจันทร์เต็มดวงยังคงเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ และความมหัศจรรย์ให้กับมนุษย์มาตลอดหลายยุคหลายสมัย แสงจันทร์นวลผ่องที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนยังคงเป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจ ซึ่งกระตุ้นให้เราคิดถึงความลึกลับ และความยิ่งใหญ่ของจักรวาลดังนั้น ในครั้งต่อไปที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในคืนพระจันทร์เต็มดวง ลองปล่อยใจให้เป็นอิสระ และจินตนาการถึงเรื่องราวและความเชื่อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระจันทร์ดวงนี้ บางทีคุณอาจจะค้นพบมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกและตัวคุณเอง